คลิปนี้ครับผมขอเวลาคุณ สิบ นาที แล้วเราจะช่วยกันประหยัดเวลาในชีวิตคุณไปได้ สิบ ปี กับบทเรียนที่หลายคนต้องเสียเวลาเรียนรู้ด้วยตัวเองทั้งชีวิต แต่วันนี้ผมจะไม่ให้คุณพลาดครับ วันนี้เรามีหัวข้อตั้งแต่เรื่องของเรื่องเงิน เรื่องงาน ชีวิต และความสัมพันธ์ ทั้งหมดนี้เอาแบบให้คุณเห็นภาพจบเลยว่าคุณจะประหยัด สิบ ปีนี้ไปกับผมใน สิบ นาทีนี้ได้ยังไง เริ่มกันที่ปัญหายอดฮิตของหลายคน หรือสิ่งที่เรากำลังทำงานเพื่อสิ่งนี้กันอยู่มันก็คือเรื่องของการเงิน เริ่มติดกระดุมเม็ดแรกที่เรื่องการเงินให้ถูกแล้วชีวิตคุณจะเข้าที่เองโดยอัตโนมัติครับ โดยเฉพาะช่วงแรกในชีวิตอย่าได้พึ่งสร้างหนี้ครับ ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่รู้วิธีการใช้หนี้เพื่อสร้างรายได้ให้มันกลับมา อย่างน้อยเนี่ยคุณควรจะรู้ว่าหนี้ไหนมันเป็นหนี้ดี หรือว่าหนี้ไหนมันเป็นหนี้ที่ไม่ดี เน้นย้ำครับว่าการเป็นหนี้ที่ดีอ่ะมันคือหนี้ที่ทำให้เรามีรายได้กลับมา ยกตัวอย่างนะครับ คุณทำงานประจำแล้วคุณมีสลิปเงินเดือนที่สามารถเอาไปกู้ซื้อบ้านได้ แต่บ้านที่คุณกู้มาในที่นี้คุณไม่ได้เอามาอยู่เองนะครับ คุณนำมันมาปล่อยเช่า แล้วคุณได้ค่าเช่าจากการปล่อยเช่าบ้านอีกที อันนี้เรียกว่าการสร้างหนี้ที่ดี หรืออีกตัวอย่างหนึ่งคุณใช้สลิปเงินเดือนของคุณใบเดิมครับ แต่คุณกู้มาเพื่อเอาไปเป็นต้นทุนในการสร้างธุรกิจอะไรบางอย่าง แล้วคุณขายอะไรบางอย่างได้ คุณมีลูกค้า ลูกค้าคุณเดินเข้ามาซื้อของซ้ำ แล้วมีรายได้ใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆ ทุกเดือนทุกเดือนแบบนี้ครับ อันนี้ก็เรียกว่าหนี้ดีเหมือนกัน เป็นหนี้ที่เรากู้มาแล้วมันก่อให้เกิดรายได้ใหม่ๆ แต่ครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณยอมเป็นหนี้เพื่อซื้อของอะไรบางอย่าง แล้วมันไม่ได้มาเพิ่มรายได้ให้กับเรา อย่างการที่คุณต้องคิดว่าต้องเปลี่ยนมือถือใหม่ทุกซีรีส์ใหม่ๆทุกปีตามที่เทรนด์โลกมันกำลังเปลี่ยนมันกำลังมาครับ อันดับแรกครับคุณต้องหยุดความคิดนี้ก่อนครับ อันเนี้ยเป็นหนี้ที่ไม่ดีและอันนี้ไม่ควรครับ มันยิ่งแต่จะทำให้เราเหนื่อยมากขึ้นครับกับภาระหนี้ที่เยอะขึ้น ถ้าเราไม่มีแบบแผนการเงินที่ชัดเจน ซึ่งส่งผลให้เรามาสู่การที่เราต้องรู้จักวางแผนการใช้เงิน ผมเน้นย้ำคำว่าใช้เงินนะครับ เล็กๆน้อยๆอย่างการที่คุณทำงบรายรับรายจ่ายต่อเดือน นอกจากมันจะทำให้คุณได้รู้ที่มาที่ไปของเงินทุกบาททุกสตางค์ของคุณแล้วเนี่ย มันยังทำให้คุณรู้ด้วยว่าพฤติกรรมของตัวเองในเดือนนั้นเป็นยังไง ใช้เงินไปกับอะไรบ้าง เสพติดอะไรเป็นพิเศษไหม ก็อย่างเช่นว่าเดือนนี้คุณกินของแพงบ่อยนะ คุณซื้อของจุกจิกบ่อยๆอะไรเงี้ย หรือการที่คุณออกนอกบ้านหรือคุณออกไปเที่ยวกับเพื่อนบ่อยๆเนี่ย เราจะสามารถดูว่าอะไรควรลดอะไรควรเพิ่ม คือในตอนที่เราใช้ชีวิตไปแล้วหรอครับ เราไม่รู้ตัวหรอกว่าเราใช้จ่ายไปกับอะไร เรากำลังเพลิดเพลินไปกับอะไร พอรู้ตัวอีกที อ้าว เงินหมดแล้วว่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีบันทึกมาให้เราดูย้อนหลังได้เนี่ย มันก็จะรู้สึกว่ามีอะไรแปลกๆและมันทำให้เราได้รู้ตัวและหาวิธีวางแผนทางออกได้ทันครับ และนอกจากเราจะมองย้อนหลังได้แล้วเนี่ย เราสามารถมองไปข้างหน้าได้อีกด้วยครับ ว่าเราจะวางแผนการเงินของเรายังไง วางแผนการลงทุนยังไง เราจะเติบโตได้ยังไงบ้าง และข้อต่อมาจะเป็นข้อที่เกี่ยวข้องกับอาชีพและเรื่องของการทำงานครับ อย่ากลัวในเรื่องของการที่เราจะต้องเปลี่ยนงาน และอยากจะบอกคุณเอาไว้อย่างหนึ่งครับว่าในหนึ่งวันเราสามารถทำได้มากกว่าหนึ่งงานอีก คุณอาจจะเป็นนายหน้า TikTok ก็ได้ คุณอาจจะเป็น Content Creator ก็ได้ครับคุณอาจจะเปิดคอร์สสอนออนไลน์ก็ได้ หลังจากที่คุณทำงานประจำของคุณเสร็จแล้วคุณใช้เวลาว่างได้คุ้มค่ามากในแต่ละวัน และบางที การที่คุณย้ายงาน หรือว่าการที่คุณได้ทำอะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ย มันจะนำพาคุณไปสู่โอกาสใหม่ ๆ ที่มันดีกว่าเดิมด้วยซ้ำครับ แล้วมันจะทำให้ชีวิตคุณมีทางเลือกทางรอดมากขึ้น แล้วเวลาเลือกงานที่จะทำอย่าเลือกงานประเภททำงานซ้ำซากจำเจครับ เพราะในแต่ละวันมันจะไม่มีอะไรให้คุณตื่นเต้น หรือว่าใช้ skill อะไรใหม่ ๆ เลย ให้เราเลือกงานที่เน้นพัฒนาตัวเอง อย่างทักษะการขาย ทักษะเกี่ยวกับดิจิตอล ทักษะในการวิเคราะห์ หรืออะไรก็ตามครับที่ช่วยเพิ่มมูลค่าหรือว่าคุณค่าให้กับตัวคุณเอง เพราะโลกที่เราอยู่ในทุกวันนี้มันเป็นโลกที่ต้องใช้ทักษะและก็ skill แล้วถ้าเกิดว่าคุณมีอะไรที่คุณเชี่ยวชาญเป็นพิเศษอยู่แล้ว อยากจะให้สำรวจตลาดรอบๆตัวคุณดูครับว่า คุณจะสามารถใช้ทักษะที่มีนั้นเพิ่มรายได้ให้กับคุณได้กี่ทาง ไม่ใช่ว่าถามว่าได้ไหมนะครับ ได้กี่ทาง แค่ลองคิดเล่นๆออกมาก็ได้ครับ แล้วลองวางแผนดู ส่วนวิธีการที่จะหาเงินมาได้จากทักษะของคุณ ถ้าคุณอยากได้จริง ๆ คุณจะหามันเจอเองครับ และผมก็เชื่อว่าการที่คุณได้ดูคลิปนี้อยู่ คุณก็สามารถทำได้ และคุณสามารถทำมันสำเร็จได้ด้วยครับ แล้วเวลาที่คุณทำอะไรสำเร็จ หรือกำลังทำผลงานอะไรสักอย่าง อยากให้เก็บภาพแล้วก็ประสบการณ์เอาไว้เยอะๆครับ จะลงใน Facebook ก็ได้ ลงใน IG ก็ได้ คุณจะลงในเพจ จะลงในโซเชียลมีเดียอะไรได้หมดเลย เพราะในอนาคตคุณได้เอามันมาใช้อย่างแน่นอนครับ คุณมีอะไรคุณทำอะไรได้ คุณโชว์มันออกมาให้หมดครับ ให้โลกได้รับรู้ แล้วตรงนี้มันจะทำให้คุณแซงหน้าคนอื่นได้ไวมากๆครับ เพราะโอกาสจะวิ่งเข้ามาหาคุณเอง และอีกอย่างหนึ่งที่เป็นเรื่องสำคัญในชีวิตมากๆครับ คือเรื่องของสุขภาพทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจ ผมขอเรียกคำว่าสุขภาพเนี่ยมันคือความมั่งคั่งที่แท้จริงในชีวิต เพราะถ้าเกิดคุณสูญเสียสิ่งนี้ไปครับ ต่อให้คุณหาเงินมาได้เยอะมากมายขนาดไหน มันก็ไม่คุ้มค่าก็ไม่พออยู่ดีครับ เพราะในบั้นปลายเราก็คงไม่มีใครที่อยากจะกระดูกเปราะไตวายตับพังหัวใจล้มเหลวถูกไหมครับ และคุณรู้ไหมครับว่าการรักษาในปัจจุบันเนี่ยรวมถึงในอนาคตอันใกล้นี้ การรักษามันจะยิ่งแพงขึ้นเรื่อยๆนะครับทำเอาบางคนทำงานมาทั้งชีวิตมาหมดตัวไปกับการรักษาก็มีเยอะแยะให้เห็นถมเทไปเหมือนกัน เราก็ต้องไม่ละเลยพื้นฐานง่ายๆอย่างการออกกำลังกายอย่างน้อย สาม วันต่อสัปดาห์ กินอาหารที่มีประโยชน์ให้ครบ สาม มื้อในแต่ละวัน หรือว่านอนให้ครบ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง นอนให้เป็นเวลาอย่างนี้ครับ จัดเวลาจัดกิจกรรมให้ตัวเองได้ผ่อนคลายอะไรแบบนี้ แล้วยิ่งทุกวันนี้ครับสุขภาพจิตมันมองข้ามกันไม่ได้ง่ายๆครับ เพราะฉะนั้นเทคนิคง่ายๆเกี่ยวกับสุขภาพจิตก็คืออย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น เพราะคนแต่ละคนมันก็มีคุณค่าในแบบของตัวมันเองครับ แล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องไปเปรียบเทียบหรือว่ากดดันอะไรกับใครนะครับ มันกดดันชีวิตเราแล้วก็ทำให้เครียดเปล่าๆ สิ่งต่อมาในชีวิตเราก็ไม่อาจมองข้ามมันได้ครับ เพราะเราเป็นสัตว์สังคม เรามีความสัมพันธ์ เรามี relationship ครับ ในที่นี้ขอรวมไปถึงเพื่อน ครอบครัว คนรอบตัวที่ทำงานนับหมดทุกคนที่มีความสัมพันธ์อันดีต่อเรา แล้วก็เนื่องจากผมทำงานในสายการขายสายอสังหาริมทรัพย์ แล้วถ้าเกิดผมไม่ได้รู้จักกับคนอื่นๆ หรือถ้าผมไม่ได้มี connection อะไรเนี่ย ผมก็คงจะไม่ได้เรียนรู้สิ่งต่างๆ มากมาย และทำให้ผมได้มานั่งอัดคลิปแบ่งปัน แล้วก็แชร์เรื่องนี้กับเพื่อนๆทุกคนครับ อีกอย่างมันคือเรื่องของมารยาทที่ดีในการเข้าหาผู้คนครับ และการรู้จักกาลเทศะมันเป็นเรื่องที่ผมว่าผมได้ใช้อยู่บ่อยครั้งมากๆนะ ให้เรารู้จักไปลามาไหว้ซื้อของไปฝากบ้างเล็กน้อยครับ เป็นบรรยากาศที่ดีให้กับกลุ่มเพื่อนหรือว่าครอบครัวแม้กระทั่งกับลูกค้าเอง แล้วหลายครั้งเนี่ยผมก็ได้รับคำแนะนำดีๆนะครับในการใช้ชีวิตในการทำงานก็จากเพื่อนร่วมงาน ไม่ว่าจะเป็นในวงการเดียวกัน หรือว่าคนที่เคยเจอตามงานตามสัมมนาต่างๆอะไรเงี้ย แล้วสิ่งนี้ครับมันจะทำให้คนส่วนมากเนี่ยรักเรา และก็พร้อมยินดีที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกันเวลามีเรื่องอะไรครับ นับไว้เลยว่าค่าความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยเป็นหัวใจในการสำเร็จในธุรกิจและก็ในชีวิตได้เลยครับ แล้วก็อย่ามองข้ามโอกาสในการที่จะได้ทำความรู้จักกับคนใหม่ๆ เพราะคุณไม่รู้เลยว่าคนคนนั้นเนี่ยจะเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตของคุณเมื่อไหร่ และเรามาถึงเรื่องสุดท้ายครับ ยินดีด้วยครับถ้าคุณฟังมาถึงณจุดๆนี้ มันก็คือเรื่องเบสิกอย่างการพัฒนาตัวเองให้ได้อยู่ตลอดเวลาครับ พื้นฐานที่คุณคิดคุณอาจจะคิดว่าผมจะแนะนำให้คุณไปอ่านหนังสือฟังพอดแคสต์เรียนรู้อะไรใหม่ๆตลอดเวลาใช่ไหมครับ แต่ว่าคุณคิดผิดครับ ซึ่งถ้าเกิดคุณเป็นคนที่อ่านหนังสือก็แล้ว ฟังพอดแคสต์ก็แล้ว เขียนเป้าหมายก็แล้วเนี่ยทำไมในชีวิตถึงยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลยครับ สิ่งนี้ต่างหากที่ผมอยากจะแนะนำเป็นเพราะว่าคุณกำลังเรียนรู้การพัฒนาตัวเองแบบผิดๆอยู่นั่นเองครับ ผมอยากให้คุณจำสี่คำนี้เอาไว้ครับ learning action behavior และ result สี่อย่างนี้ครับส่งผลกระทบต่อกันโดยตรง เพราะคุณเรียนรู้คุณจึงเกิดการลงมือทำและเพราะคุณลงมือทำคุณจึงเกิดพฤติกรรมหรือว่านิสัยใหม่ๆ และมันก็ก่อให้เกิดผลลัพธ์ในที่สุด มันหมายความว่าถ้าคุณอ่านหนังสือคุณฟังพอดแคสต์จนจบเล่มจบบทแล้วเนี่ยแล้วคุณกลับไปนอน ไม่ได้เกิดการลงมือทำหรือว่าคุณเรียนรู้เรื่องโภชนาการ คุณออกกำลังกายแล้ว คุณเขียนเป้าหมายแล้ว คุณอยากจะผอมอยากจะหุ่นดี แต่คุณไม่ได้ออกไปวิ่งให้มันสม่ำเสมอเนี่ย คุณทำครับ แต่คุณทำยังไม่ต่อเนื่อง คุณไม่มีวินัยครับ ผลลัพธ์มันเลยไม่เกิด เพราะฉะนั้นครับ ถ้าคุณอยากได้ผลลัพธ์ คุณต้องเรียนรู้เรื่องของการออกกำลังกาย เรื่องของโภชนาการ แล้วคุณต้องตั้งเป้าหมายว่าคุณอยากจะลดน้ำหนัก คุณอยากจะหุ่นดี คุณต้องใส่ detail ไปครับว่าคุณอยากลดน้ำหนักเท่าไหร่ คุณอยากจะหุ่นดีภายในระยะเวลาเท่าไหร่ แล้วให้คุณเริ่มออกไปวิ่ง เริ่มออกไปออกกำลังกาย และทำให้มันสม่ำเสมอต่อเนื่องจนกลายเป็นวินัยและเป็นนิสัยใหม่ของคุณครับ แล้วคุณจะได้ผลลัพธ์ที่คุณตั้งเป้าหมายเอาไว้ในตอนแรกได้อย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วถ้าเกิดว่าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น ที่คุณดูคลิปแล้วคุณสามารถปิดจอแล้วเอาไปปรับใช้ได้ทันทีแบบนี้ ก็กดติดตามช่องปลื้มมุมมองเอาไว้ได้เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดใครอยากจะแนะนำอะไรให้กับเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถพิมพ์เข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยครับ เพื่อนๆจะได้อ่านกันด้วย แล้วก็เจอกันในคลิปหน้านะครับผม ถ้าเกิดว่าคุณอยากรวยครับ ให้คุณรายล้อมไปด้วยคนรวยๆ แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากเก่งขึ้น ให้คุณแวดล้อมไปด้วยคนเก่งๆมากมาย แล้วคุณจะเป็นคนที่เก่งขึ้นโดยอัตโนมัติเองครับ ถ้าคุณอยากรู้ว่าคุณจะเป็นยังไงในอนาคต ให้คุณดู ห้า คนที่คุณใช้เวลาอยู่ด้วยมากที่สุดในชีวิตปัจจุบันตอนนี้ครับ คุณก็จะกลายเป็นแบบนั้นในอนาคต เพราะคนที่คุณใช้ชีวิตและเวลาอยู่ด้วยมากที่สุดเนี่ยมีผลกับอนาคตมากกว่าที่คุณคิดเอาไว้ คุณเคยได้ยินเรื่องของคนรอบตัวคุณ ห้า คน แล้วคุณจะกลายเป็นคนลักษณะนิสัยแบบนั้นคนที่หกไหมครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเพื่อนทั้งหมด ห้า คนของคุณเนี่ยมักจะเป็นคนที่จับหนังสือมาอ่านตลอดเวลาที่ว่างเนี่ย เมื่อเขาทำแบบนั้นให้คุณเห็นเรื่อยๆครับ คุณก็จะไปซื้อหนังสือมา แล้วก็มาจับอ่านตอนที่คุณมีเวลาว่างไปด้วยเหมือนกัน ซึ่งมันจะทำให้คุณกลายเป็นคนอ่านหนังสือคนที่หกของกลุ่มนั่นเองครับ หรือว่าเพื่อนทั้งห้าคนของคุณเนี่ยเป็นคนรวย เป็นคนมีตังค์ เป็นคนที่ชอบลงทุนนะครับ เรื่องที่เขาจะคุยในวงสนทนาเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรครับ ก็คงจะไม่พ้นเรื่องของการหารายได้ จะทำกำไรยังไง ธุรกิจนี้มันจะเดินทางไปในแบบไหน จะเลือกซื้อหุ้นเกี่ยวกับอุตสาหกรรมไหน หรือว่าเลือกซื้อหุ้นตัวอะไร คนรอบตัวเหล่านี้ครับจะเป็นคนที่กำหนดแนวคิดแล้วก็พฤติกรรมของคุณทำให้คุณกลายเป็นคนรวยคนที่หกของกลุ่มนั่นเอง และถ้าเกิดว่าคุณชอบคลิปแบบนี้นะครับ ฝากกดติดตามช่องปลื้มมุมมองเอาไว้ด้วยนะครับผม